เดี๋ยวคอยดูนะครับ มันจะมีคนเครียดนะครับ
ดูนี่เลย
จากใจกวีของใครเนี่ย
ของ น้องอาร์มแล้วก็โค้ดอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่ะร้องประมาณว่า
โค้ดเสียหลักพลักเด็ก
เย็ดแม่ คำคมบาดใจ
เฮ้ยหนูจำเนื้อเพลงเมื่อกี้ได้แล้ว
เพลงอะไร
ร้องได้ไหม
เพลงอะไร
จากใจกวีอ่ะ
อ่ะจากใจกวี
เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์เป็นนักร้องเสียงเพราะอย่างแน่นอนฮะ
พี่อยากให้นายบายนายเลือกไป featuring ด้วยเพราะค่ะเบคชอบค่ะชอบมาก
เพราะ
ก็น่าจะเพราะ
เพราะ
เพราะไหมคิดว่าเพราะเหรอ
กูเพียงกาวีเขียนบทกลอนกูไทยนามว่าสุนทรภู่เราคำว่ารักของตัวกู
เห็นไหม
แต่ขอบไม่เห็น ไม่เห็นหนูหนูเพราะหนูไม่เห็นหนู
น่ะ
เพราะ
อ๋อไม่เลนมันบังจะเห็นหมดแหละนั่งเรียงมันสามตัวเลย
ยืนเรียงกันสามตัวแบบนี้กูยิงทิ้งแม่งแบบทิกแท็กโทเลยนะไอ้เหี้ย
มาโอเควันนี้ที่พี่บอกว่างานเครียดคือพี่จะให้เราสามคนอะเลือกตัวอักษรภาษาไทยมาหนึ่งตัวเลือกเสร็จปุ๊บพี่ให้เวลาพักใหญ่ๆแหละสิบนาทีสิบห้านาที ไปหาเพลงที่มีชื่อตรงกับอักษรที่เราเลือกหรือ
ใช่ไหม
ใช่ชื่อเพลงหรือในประโยคเพลงนั้นๆ
เนื้อเพลงอ่ะ
ใช่ มีอักษรเน้นๆหน่อยแบบสำคัญสำคัญหน่อยในประโยคนั้นนะแต่หลักๆคืออยากได้ที่มันเป็นชื่อเพลงตรงกับอักษรที่เราเลือกเลือกห้ามซ้ำกันให้สิทธิ์ในการเลือกตัวไหนก็ได้สมมุติว่ากอไก่ มดกอไก่ขอไข่ ฮอนกคู่ไอ้บีอะไรเงี้ย
โอ้เก้าโดดเลยอ่ะ
เออเราก็เลือกมาแล้วก็เดี๋ยวพี่ก็ให้เวลาสักสิบนาทีก่อน จะไป search มือถือก็ได้ จะไปหาวิธีไหนก็ได้แต่ตัวใครตัวมัน เสร็จปุ๊บสิบนาทีครบเป้งมาเพลงอะไรร้องหนึ่งประโยคคร่าวๆใครได้เยอะที่สุด ก็ชนะ
โอเค
อีกสองคนก็ค่อยหาวิธีทำโทษ ไม่ได้ห้ามใช้มือถือห้ามใช้กระดาษที่โจทย์ห้ามอะไรเลย ก็เหมือนเหมือนบอกแล้วเครียดเหมือนไปสอบ
เหมือนแบบสอบท่องอ่ะ
แต่ก็ให้เวลา
สอบอ่านอะไรเงี้ย
ประโยคสั้นๆสมมติสมมติเพลงอะไรไอ้กออะกอไก่แหละกอไก่ก็เช่นนกกรงหัวจุกไอ้ไอ้ไอ้ที่ร้องเล่นเสียงไอ้
เออนั่นแหละมันเริ่มคำว่าเสียง
ไม่รู้อะแล้วมัน
เสียง
อ่าลิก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 อะไรน่ะไอ้มดอาจจะเลือกรอเรือใช่ไหมเพลงนี้ก็ได้ประโยคนึงแล้วก็เสียงอะไรลิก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 ก็ได้รอเรือละอะไรอย่างเงี้ยไม่ ให้ให้มันเป็นหนึ่งในคำที่แบบเด่นๆหลักๆในประโยคนั้นก็ได้ถ้าไม่เอาเนื้อไม่เอาชื่อเพลงนะแต่ถ้าแรกสุดถ้าง่ายก็อยากให้มันเป็นชื่อเพลงแล้วเดี๋ยวมาร้องกันว่าไอ้นี่ได้กี่เพลงไอ้นี่ได้กี่เพลงกี่เพลงกี่เพลงคนละหนึ่งตัวอักษรวิธีการทำโทษคนที่ได้มากรอดไอ้สองคนที่ได้น้อยก็เดี๋ยวเอาอิฐบล็อกทุบหัว
พี่
ยากตามคอนเทนต์
ทานทุกวันนี้
ตายเถอะพี่
เดี๋ยวพิมพ์ทำเดี๋ยวพิมพ์ทำหน้าเครียดอีก
ตำรวจมาละฮัลโหล
ฮัลโหลมีคนจะเอาอิฐบล็อกทุบหัว
อ่ะโอเคตามนี้นะ
ค่ะโอเค
โอเค
ก่อนที่จะให้เวลาไปหาชื่อเพลงหรือเนื้อเพลง ก็ให้ทุกคนตัดสินใจก่อนเลย คนละหนึ่งตัวอักษร ว่าจะเอาเป็นตัวอะไรกอไก่ถึงงอนกฮูกเลือกมาคนละหนึ่งตัว
โอ้ยพี่ รอลิง
ไม้ไม้เลือกลอลิง
ใช่
อ่ะไม้เลือกลอลิงไอ้บีม
นอนหนู
บีมเลือกนอหนูมด
จอจาน
มดเลือกจอจาน อ่ะโอเคหลังจากนี้ไปเดี๋ยวพี่ทวนให้อันนึงก็คือว่าอักษรที่เราเลือก เป็นชื่อเพลง หรือเป็นเนื้อเพลงที่แบบ เด่นๆหลักๆติดหูในในท่อนท่อนนั้นก็ได้ให้เวลาอีกสิบนาทีในการค้นหาเพลงจากมือถือของเรา
พี่เจ
แล้วก็ขอประโยคประโยคนึง
เขาบอกเขาบอกเขาร้องเพลงไม่ติดหูนะแต่ร้องได้
ไม่เป็นไร
เพลงหนึ่งทีละท่อนทีละท่อน
ก็เอาแค่ท่อนเดียวประโยคเดียวแบบ <coughs> เหมือนท่อนฮุกแบบเพลงที่เรามาร้องกันสั้นๆอ่ะเออแต่ขอให้ได้เยอะเพลงที่สุดจากนี้ไปก็สิบนาทีเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกกับเพลงของแต่ละคนโอเค
โอเค
เดี๋ยวคอยดูนะครับมันจะมีคนเครียดนะครับ
โน่นี่แหละ
เราจะกลับมา เข้าสู่การแข่งขัน ได้แล้วณ บัดนี้ เอายังเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงหนูคัดลอกอันนี้แป๊บนึง
โอ้ยไอตอนที่ให้เวลาทำนะไม่ทำเนาะมันไปร้องเพลงเล่นขนมกัน
ถ้าเกินห้าเพลงนี่คือแบบจำไม่ได้เลยนะพี่เจ
เอาเยอะเยอะเยอะที่สุดอะ
เยอะที่สุดแล้ว
โอ้ยหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันงั้นอะ
ถ้ามากกว่านั้นก็คือต้องแบบ
ต้องต้องคิดก่อนแป๊บนึง
ใช้ซิมการ์ดในสมองแบบ
ต้องไปซื้อเพิ่ม
โรบอก
ก้อน
ข้อสอบจำแค่สามข้อยังลืมอ่ะพี่เจ
ก็ ให้เลือกอิฐบล็อกก้อนที่อ่อนที่สุดมาทุบหัว ถ้าเกิดว่า
มันไม่มีหรอก
นอกจากประคอนทบ
จะดูโทรศัพท์ด้วยไม่ได้เหรอ
ถ้าเกิดว่าแพ้ ไม่ได
ไม่ได้อะ
้ ตอนนี้ให้ทุกคนได้ไปหาเนื้อเพลงชื่อเพลงมาแล้วนะครับ หมดเวลาในการ เลือกเพลงชื่อเพลงมาก่อนที่เราจะเริ่มกัน
ไม่ได้
ทวนอีกทีนึงไอ้มดจอจาน บีมนอหนู
ไม่ชัวร์แล้วได้ไหมพี่ความคิดมันก็หายไปละ
ไอ้ไม้รอลอลิง
แย่ค่ะ
Okay.
ใครพร้อมใครใครพร้อมจะเอาก่อนเลย
ลืมไปละโอ้
ใครพร้อมเอาก่อน
วันลืมอะวันลืมเหมือนกันพี่เอาก่อนก็ได้ถ้าพี่กลัวลืม
ใครพร้อมเอาก่อนเลย
เออขอบคุณสุดท้าย
ก่อนก็ได้
แบบหน้าตาแบบโคตรเครียดอ่ะ
ว่าลืมอ่ะ
เหมือนเหมือนมาสอบ เคยแบบเคยแบบครูนัดให้ไปสอบแบบท่องอะไรในห้องแบบ
เออแล้วที่หนูไปเข้าค่าย
เอาแค่นิดเดียว
ตัว
ครูนะ
ได้ไหม
ตัวตัว
สอบอย่างนี้แหละ
ได้หนึ่งเพลงถ้า
หนึ่งเพลงสองคำ เราไม่มีสักคำเลย
ถ้าเกิดมันมันมันแค่จึ๊ดเดียวไม่ได้อ่ะ
หนึ่งเพลงเอางี้ไหมพี่เจหนึ่งเพลงมันต้องเกินสี่คำได้ไหม
ไอ้อย่างเงี้ยก็คือแบบมัน
โอ้โห ไม่มีสักคำเลย
มันมันมันก็จะได้ง่ายขึ้นไปอีกหน่อยถ้าสมมุติว่าอักษรกับชื่อเพลงตรงกันอะ
อ่า
ก็ยังพอรุ่มอร่วยหรือจะได้เนื้อเพลงมาด้วยได้ก็ได้ก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเนื้อเพลงมาล้วนๆเลยก็ขอให้มันยาวๆหน่อย
อ๋อได้ได้ได้ โอเคค่ะ
เออ อ่ะ มดจะเป็นคนแรกนะครับในการ
เหมือนเขาขอเวลา
คือต้องบอกชื่อเพลงก่อนใช่ปะ หรือว่าบอกแล้วก็ร้องไปด้วย
บอกแล้วก็ร้องไปด้วยไปเรื่อยๆ
เอาเริ่มยังไงก่อนดี คือต้องให้หนูบอกยังไงคือบอกเนื้อเพลงไอ้บอกชื่อเพลงแล้วก็ร้องไปเลยแล้วก็หรือว่าบอกชื่อเพลงให้หมดแล้วก็ค่อยร้อง
อ่ามาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ทำให้ก็คือว่ามดเลือกจอจานใช่ไหม
ใช่
เพลงที่มีชื่อเพลงจอจานหรือเนื้อเพลงที่มีจอจานอยู่ในประโยคนั้นเยอะๆเน้นๆหน่อย
ก็คือเอาเอาเน้นๆเลยนะคือ
มีอะไรบ้าง อ่ามีอะไรบ้างหนึ่งไล่มาเลย
เอาชื่อเพลงก่อนนะ
เออให้หน้าตาให้มันสดชื่นสดใส
เอาชื่อเพลงก่อนนะเครียด
ร้องเพลงเป็นศิลปินแม่งเครียดว่ะ
เอาชื่อเพลงก่อนนะคะคือจะบอกชื่อเพลงหมดเลยนะ
ซื่อซื่อ
เอาบอกชื่อเพลงหมดเลยนะ
เออเอาบอกชื่อเพลงไม่บอกบอกชื่อเพลง
บอกชื่อเพลงพร้อมร้อง
เออพร้อมร้องสักหนึ่งคำหนึ่งประโยค
คือเอาเน้นๆนะที่หนูเลือกจอจานมาคือชื่อเพลงเน้นๆเลย
Okay.
ในในในเนื้อมันก็มีแต่มันไม่ได้มันไม่ได้เน้นเหมือนเป็นชื่อเพลง
อ่าได้อ่าจอจอจานมีอะไรบ้าง
เพลงแรกคือเพลงใจเหลือๆ
อ่าได้เหลือๆร้องประมาณว่าไง
โอ้ยพี่หนูกลัวเสียงตัวเองอะ
ไม่เป็นไรเราเป็นท่องอาขยานก็ได้
เศษใจเหลือเหลือถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้
อ่าหนึ่งเพลงอ่าเพลงที่สอง
เพลงที่สองคือจากใจกวี
จากใจกวีของใครเนี่ย
ของ น้องอาร์มแล้วก็โค้ดอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่ะร้องประมาณว่า
โพสเสียหลักพลักเด็ก
เย็ดแม่คำคมบาดใจ
เฮ้ยหนูลืมเนื้อเอาไงดีน่ะ
อ่าไม่ไม่เป็นไรอย่างที่พี่บอกคือก็ก็คือว่าจะอย่างน้อยจอจานชื่อเพลงว่าจากอะไรนะ
เอาเอาเอาครับข้ามไปก่อนได้ไหม จากใจกวี
จากใจกวีใครร้องนะ
อาร์ม
เอออาร์ม
แล้วก็เออช่างมันเถอะ
อ่ะอย่างไม่ไม่เนี่ยฟังนะอย่างน้อยก็คือว่าได้ชื่อเพลงแล้วก็ได้ใครร้องแล้วก็เป็นจอจานอย่างที่มดบอกอย่างน้อยมันก็กระจ่างขึ้นสำหรับคนที่ดูอ่ะโอเคอันอันที่สาม
แล้วแล้วก็เพลงที่สามคือ จุดธูปบอกแม่
เออจุดทูปบอกแม่ร้องว่าประมาณยังไง
อะไรวะ
ลืมเนื้ออ้าวไม่ได้เนื้อ
เพลง
ใครใครร้อง
จำไม่ได้ว่าใครร้อง แต่จำ
ก็พี่ไม่ได้ถามอ่ะ
เออพี่ไม่ได้ถาม
แล้ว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 เนื้อมันร้องประมาณ
จำได้ละ
อ่ะ
จะเกิดชาติไหน ก็ขอให้เป็นลูกแม่ ให้อุ่นในความรักแท้ อยากกอดแม่อีกครั้ง
อ่ะโอเคจุดทูปบอกแม่ ได้สามเพลงแล้วอ่ะต่อไป
ก็จมน้ำตา
จมจอจอจะโอเค
ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายมีใครที่ต้องจมน้ำตา
อ่าโอเคกี่เพลงครับสี่แล้วนะ
สี่เพลงแล้วเพลงหนึ่งจีบได้แฟนตายแล้ว จีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจเฮ้ยเพลงเจ้าที่แรง
อ่าอ่าจอจานเจ้าโอเค
เจ้าที่แรง เจ้าที่แรงต้องแย่งซีนเท้าเอวีตาเขียวปัด
เต้นจริงๆหมดแล้วเหรอจอจานเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่
เพลงเก่าเพลง
เพราะหนูก็เยอะนะแต่หนูจำเนื้อร้อง
นี่ memory หนูมีจำกัด
แล้วมดจะยอมแค่หกเพลงนี้
อืม
หนูหนูยอมตั้งแต่แรกละ
ยอมปะ
เอาแค่หกเพลงนะอ่ะโอเค
หนูน่าจะโดนอีททุบหัว
สรุปมดคนแรกจอเลือกมาจอจานได้หกเพลง
เฮ้ยหนูจำเนื้อเพลงเมื่อกี้ได้แล้ว
เพลงอะไร
ร้องได้ไหม
เพลงอะไร
จากใจกวีอ่ะ
อ่ะจากใจกวี
เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์เป็นนักร้องเสียงเพราะอย่างแน่นอนฮะ
พี่อยากให้นายบายนายเลือกไป featuring ด้วย เพราะค่ะเบคชอบค่ะชอบมาก
เพราะ
ก็น่าจะเพราะ
เพราะ
เพราะไหม
คิดว่าเพราะเหรอ
กูเพียงกาวีเขียนบทกลอนกูใช้นามว่าสุนทรภู่เล่าคำว่ารักของตัวกู เป็นบทสวยรู้ได้แค่นั้น ไม่มีกายทองจะคองใจ ไม่มีคาถามัดใจกัน ไม่มีเงินตาได้ให้เจ้านั้น มีแค่เพียงใจที่ซื่อตรงชายทอดออกมา
เอาโอเคหกเพลงสำหรับมดกับอักษรจอจานแล้วก็ชื่อเพลงอ่าต่อไปเป็นคนที่สองกับไม้ไม้เลือกตัวอะไรนะ
ลอลิง
ไม้เลือกลอลิง เพลงที่มีชื่อลอลิง หรือเนื้อเพลงที่มีแบบลอลิงเน้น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 อะไรอย่างเงี้ยดูดิว่าไม้จะได้กี่เพลงลุ้นเพื่อนหน่อยที่ไอ้นี่ ไอ้ตัวเนี้ยมีตัวเดียวที่เครียด พอไหมลอลิงสำหรับเพลงของไม้มีอะไรบ้างมาหนึ่ง
ละลาย
ละลายละลายนี่เขารอเรือลอลิง
ลอลิง
อ่ารู้แกแกเอามาใครร้องร้องประมาณไหนยังไง
อาจำได้แค่เนื้อเพลงไม่ได้ดูร้องมาค่ะ
อ่ะร้องว่า
แอบชอบเธอในใจก็ยัง
แรงท่อง
อันนี้
ละลายร้องประมาณไหนรู้ไหม
เธอในใจยังไม่กล้าจะพูดไป อยู่ตรงนี้มองถึงหาหัวใจ
โอเคถือว่าได้
วันวันเงาจะพาถึงฟ้า
จะเปลี่ยนคีย์ทำไมวะ
รู้ดีว่าได้เพียงฟังละเมอ
ถูกใช่ไหมนะ
ถูกแต่เราคิดเท่าไหนไม่ข้ามท่อนเลย
โอเคก็ยังดีคืออย่างน้อยคนที่ดูเราอ่ะก็ยังรู้ว่าละลายมันประมาณนี้อ่ะเพลงที่สอง
ลืมไปว่า
ลืมไปว่าอะไร
ลืมไปว่า
ลืมไปว่าอะไร
ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม
มันคือชื่อเพลง
ใช่
นึกว่าลืมไปว่าอะไร ชื่อเพลงว่าลืมไปว่า
yeah
อ่ะต่อไปเพลงที่สาม
ลืมสักที
มีแต่ลืมเนาะ
ลืมใครแล้วนะ
เออลืมใครจริงจัง
ลืมลืมลืมอ่ะเดี๋ยวทีใครร้องรู้ไหม
ไม่รู้
ล่าร้องประมาณว่า
เดี๋ยวโปรดเธอลืมมันไปสักทีเถอะ
รู้ไหมพวกเราสองคนรู้ไหมนะรู้จักไหม
เคยฟังแต่ท่อนแรป
แรปได้ไหมอ่าแรปไม่ได้ให้คนดูทางบ้านไป search หานะครับว่าชื่อเพลงว่า
เพลงเพราะมากค่ะ
ลืมสักทีใช่ไหม
เธอนั้นลืมฉันไปสักทีเหอะก็ฉันมันเป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สามเพลงละอ่ะเพลงต่อไป
ลืมแทบไม่ไหว
รอลิงนี่แม่งลืมลืมจังฮะลืมแทบไม่ไหวร้องประมาณว่าแต่มีแน่ๆใช่ไหมเพลงลืมแทบไม่ไหวอะ
มี หนูฟังบ่อยมาก
ของซาลันของซาลัน
ของซาลันอ่ะอ่ะอย่างน้อยรู้จักคนร้องโอเคไปสี่เพลงละอะไรอีก
ลืมไปแล้วว่าลืมยังไง
ลืมไปแล้วว่า
ลืมอีกแล้ว
อ่ะร้องได้ไหมใครร้อง
กำลังนึกอยู่
กำลังนึกอยู่โคตรกดดันอะชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ลืมไปว่าลืมยังไง
ลืมไปว่าลืมยังไงนะครับ
ลืมหมดเลยไง
ลองไปทุกคนลองไป search หาดูฟังกันเอานะ
พอใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม
มีอีกไหมจะพอแค่นี้ไหมพอแค่นี้เอาห้าเพลงนะ
ไม่จะร้อง
อ่ะเดี๋ยวสรุปแป๊บนึงเมื่อกี้ไอ้มดได้หกเพลงไอ้ไม้ได้ห้าเพลงต่อไปเดี๋ยวเป็นบีม
ไม่บอกแล้วจะบอกทีละเพลง
บีมเตรียมตัวอ่ะโอเคคนสุดท้ายบีมบีมเลือกตัวอะไรนะ
นอนหนู
นอนหนูดูซิว่าบีมจะได้เพลงมาที่มีชื่อว่านอนหนูได้กี่เพลงพร้อมร้องเต้นด้วย
ไม่เต้นเนาะไม่ใช่หมด
หมดอ่ะเพลงแรกเพลงอะไร
น้ำตาจระเข้
น้ำตาจระเข้น้ำตาจระเข้ใครร้อง
ไม่รู้อ่ะ
แล้วแล้วร้องยังไง
ไปดูกันเองนะคะ
อ่ะร้องร้องให้ฟังหน่อย
ตาน้ำตาจระเข้
เอียงใส่กล้อง
ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพลงตรงเป๊ะกับลีลาเธอได้ดีมีใหม่จำเป็นเสียใจด้วย
จะขำทำไมวะล่ะ เพลงต่อไปเพลงที่สองเพลงชื่อเพลงว่า
หน้าหน้าทอง
เออบอกคนนู้นเลย
หน้าหน้าทองนะคะเราไปดูเองนะใครใครร้องไม่รู้ค่ะ
ใครร้องโจอี้ไม่ใช่เหรอใช่ไหมโจอี้
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอข้างใครพอแล้ว
อ่าสองเพลงแล้วต่อไปมีอีกไหม
นาทีสุดท้าย
นาทีสุดท้ายนาทีก็นอนหนูโอเคนาทีสุดท้ายร้องยังไง
เป็นนาทีสุดท้ายที่เธอกับฉันจำต้องจากกันเป็นนาทีสุดท้าย เธอกับฉันอะไรวะ เออร้องได้แค่นี้อ่ะ
อ่าสามเพลงแล้วมีอีกไหม
แล้วก็ห้องนอน
อ่าห้องนอนโอเค ห้อง ห้องนอนร้องยังไง
เดี๋ยว
ห้องนอนร้องยังไงจะได้นึกออก
แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกความรักที่เราเคยสองคนเคยร่วมกันสร้างเก็บวันเวลาเก็บความทรงจำเก็บเรื่องราวเรานั้นเอาไว้ให้เธอ
เอาไว้ในใจว่า
เออนั่นแหละ
กี่เพลงแล้วอ่ะกี่เพลงสี่เพลงแล้ว
แล้วก็น้องนาง
น้องนางน้องหนูเหมือนกันอ่ะเพลงที่ห้า
แก้มน้องนางนั่นแดงกว่าใคร ใจพี่จนแทบพัสชา อะไรต่อไม่รู้
อ่าแต่แต่นึกออกนึกนึกจังหวะนึกเพลงออกห้าแล้วอะไรอีก
หมดแล้ว
เฮ้ยสู้มดดิมดตั้งหก
เอานึกไม่ออกแล้วพี่
ยอมเหรอ
ใช่ยอม
อ่ะสรุปว่าไอ้บีมก็ได้หกเพลงเท่ากับไอ้มดเพราะฉะนั้นคนที่ได้มากสองคนก็ไปเอาอิฐบล็อกทุบหัว
อ้าวอ้าวพี่หนูสอบแพ้ก็ดีเออ
อ่ะก็ต้องก็ต้องสองคนนะมาโอเคครบไปแล้วสามคนกับการร้องเพลงโดยให้หาชื่อเพลงหรือเนื้อเพลงที่เกี่ยวกับอักษรที่เราเลือกนั้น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 คนแรกเป็นมดมดเลือกดอจานได้หกเพลงคนที่สองเป็นไม้ไม้เลือกลอลิงได้
สี่เพลง
ห้าเพลงเพลงของไม้ก็จะมีแต่ลืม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 
ตอนนี้ก็ลืมค่ะ
ลืมไปแล้วคนสุดท้ายเป็นเบมเบมก็ได้หกเพลงกับอักษรนอหนู โอเคบทลงโทษที่บอกคือว่าพี่ก็ให้เอาอิฐบล็อกทุบหัวใช่ไหมแต่พอดีข้างนอกฝนมันตกเราก็เลยไปเอาอิฐบล็อกไม่ได้ก็เลยไม่มีการลงโทษกันใดๆติดไว้ก่อนเอาไว้ไปลงโทษกันวันหลังอ่ะโอเควันนี้ สำหรับวันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง
ijae Channel
จะโกรธทำไมวะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกูไม่เห็นเลย